โอ้ถ่ายรูปเหรอคะถ่ายรูปเห็นไหมเห็นครูกันไหมนี่ค่ะ กล้วยปิ้งค่ะเด็ก ไก่กล้วยปิ้ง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 ดังๆ ยิ่งอร่อยใส่เกลือนิดหน่อยยิ่งอร่อยกล้วยปิ้งกล้วยปิ้งโอ้เสียงตอนเช้ายังไม่ทานข้าวนะคะอาจจะเบาไปนิดค่ะ นะคะอาหารยังไม่ตกถึงท้องรู้สึกว่าพละกำลังเราก็อ่อนล้า เมื่อคืนนี้เราหลับสนิทเกินไป
ขึ้นใช่ไหมลูก เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ยังก็รอไปเรื่อย
เราต้องไปเป็นเราต้องไปเป็นกองเพื่อนเราหายเราก็ไปตามนะคะไปตามเพื่อเราจะได้ไปกินข้าวพร้อมกัน นะคะหายไปก็ ก็ต้องตาม เบลของเบลเขาไปยังเบล เขาไปยัง หายคนนึงค่ะ หายคนนึงไปตามมา
เนตรนารี
เอาเท้าแตะเก็บบ้านค่ะ
เนตรนารีกองที่ สี่ เนตรนารีกองที่สี่
แป๊บนึงนะเรารอรอนัดนัดไปตามเพื่อน
เดินเลยครับไปต่อหลังให้ได้ยินนะ ลูกเสือนะถ้าสมาชิกเธอมาไม่ครบก็ รออยู่นั่นแหละ เร่งหน่อยเร่งหน่อยฝั่งนี้เรียกเพื่อนหน่อย เธอวิ่งช้านะเวลาทานข้าวเธอมี ลูกเสือกองที่สองกองตรง ตรงอย่างดูสมาชิกในหมู่สิ ในหมู่กับหลังหันสิสมาชิกดูเป็นไงพร้อมไหมถ้าพร้อมจะให้เดินถ้าไม่พร้อมไม่ต้องเดินตรง กองสองเดินไปต่อเนตรนารีกองสุดท้ายนุ่นอ่ะหน้าเดินไป กองที่สาม กองตรง หมู่หนึ่งหมู่สอง หมู่สาม และหมู่ที่สี่ หน้าเดิน ออกด้านข้าง ไป
เฮ้ยลูก อันนี้มีข้าวไหมอ้าวไม่มีโอ
กลับ กลับ กลับมานี่ได้ได้ได้
เอาหนังเอาหนัง เอา
เอา